สวัสดีค่ะเพื่อนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับ Puk Pik Channel นะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ Puk Pik จะมา รีวิวนะคะ ตัวอัปเดตนะคะของตัว Algorand Wallet นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทำการ rebrand นะคะที่ชื่อว่า Pera Algo นะคะ หรือว่า Pera Wallet นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ถ้าสำหรับใครที่ใช้งานตัว Algorand Wallet อยู่แล้วนะคะ แค่กดทำการอัปเดตนะคะ มันก็จะขึ้นรูปใหม่สีเหลืองๆแบบนี้นะคะ แต่สำหรับผู้ที่ใช้งานใหม่นะคะ อยากจะมาเปิดใช้งานนะคะ ก็สามารถนะคะเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือว่า App Store ของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Pera Wallet นะคะ ก็สามารถทำการดาวน์โหลดแล้วก็เข้าไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ซึ่งข้อดีของตัว Pera Wallet ตรงนี้นะคะ ก็คือจะมีอัปเดตนะคะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว NFT นะคะ แล้วก็ ฟังก์ชันที่ใช้งานเพิ่มมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะสำหรับหน้าตาของตัว Pera Algo Wallet นะคะเป็นยังไงนะคะ ก็สำหรับล็อกอินเข้ามานะคะ ก็จะเจอในหน้านี้นะคะ ก็คือ Welcome to Pera Wallet นะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการ Create Account ใหม่นะคะ หรือว่าใช้ seed เดิมนะคะ ในการที่จะมา Recover นะคะ กระเป๋า Pera Wallet ได้นะคะ ซึ่งตัว Recovery Seed ตรงนี้นะคะ ก็ใช้ตัวของAlgorand Wallet อันเดิมนะคะ ก็กดตรง I already have an account ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะยังไม่มีนะคะ ก็คลิกตรง I want create account ก็คือเป็นตัวด้านบนตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็กดติ๊กเข้าไปนะคะ ตัวนี้นะคะพอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ที่เราต้องการจะ create account นะคะ เราก็สามารถ กดเลือกนะคะตัว create a new account นะคะ แล้วก็คลิกไปตาม ขั้นตอนนะคะที่เขาแจ้งมาได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของ ที่เรานะคะจะนำมาใช้ในการล็อกอินใหม่เข้ากระเป๋า ตัว Pera Wallet นะคะ วิก็จะทำการแคปหน้าจอไว้ก่อน นะคะ แล้วก็ทำการกด next นะคะเขาก็จะสอบถามนะคะว่า seed นะคะลำดับ แต่ละลำดับของเรานะคะเป็นชื่อว่าอะไรนะคะเราก็กดนะคะ ลำดับที่ 5 ของ Puk Pik เป็นตัว bullet นะคะลำดับที่ 10 เป็นตัวเล็กนะคะ ลำดับที่ 7 เป็นตัว strike stick ก็กด Next นะคะ ก็พอเรากดเรียบร้อยนะคะ เราก็สามารถเข้ามาตั้งชื่อนะคะ Account ของเราได้นะคะPuk Pik นะคะ แล้วก็ เราก็สามารถนะคะกด ตั้งค่า PIN นะคะ เพื่อเข้ารหัส wallet ของเรานะคะอย่างตัวอย่างของ Puk Pik ก็กด1ทั้ง 6 ตัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ถ้าเราทำในโทรศัพท์มือถือนะคะ มันก็จะให้เราเนี่ย enable ในส่วนของตัว พิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ หรือว่าสแกนพวกใบหน้านะคะ ก็ถ้าใครอยากจะทำตรงนี้นะคะ ก็สามารถกด enable ได้นะคะ แต่ว่าของ Puk Pik ก็ยังนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ พอเราล็อกอินเข้ามานะคะ ก็จริงๆเนี่ย หน้าตาการอัปเดตเนี่ย มันก็จะคล้ายๆกับตัว Algorand Wallet อันเดิมเลยนะคะ ก็จะมี ตัว ในส่วนของ Show Portfolio Volume ของเรา เป็นมูลค่านะคะ รวมทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงหน้ากระเป๋านะคะ เราก็สามารถเข้าไปกด add เหรียญนะคะ หรือว่า add account เพิ่มได้นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะหากใครต้องการ add account เพิ่มนะคะ หรือถ้าเราอยากจะทำการฝากเข้ามานะคะ ก็กดตรงปุ่มนี้นะคะ ตรงขีดขีดตรงนี้นะคะ กดติ๊กเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้สแกนนะคะ หรือนะคะหากอยากจะเพิ่มเหรียญนะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปนะคะ แล้วก็กด add new asset นะคะ แล้วก็ search หาเหรียญที่เราต้องการอยากจะ เข้ามาใน ตัวของ Algorand Wallet ของเราได้นะคะ อย่างเช่นตัว Litecoin นะคะ ซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปทำการ search หาเหรียญของเพื่อนๆได้นะคะ ในการ add เหรียญเนี่ย ก็จะมีค่าธรรมเนียมในการ add เหรียญนะคะ ก็คือเป็นเหรียญ Algo เนี่ย เป็นค่าแก๊สก็ประมาณ 0.1 0.01 Algo ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Asset ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ในส่วนด้านล่างนะคะ ตรงด้านล่างพวกนี้ก็คือเราสามารถ add เหรียญได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีฟังก์ชันในส่วนของตัว NFT เพิ่มเข้ามานะคะ แล้วก็ในส่วนของ History ของกระเป๋าเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเนาะที่ Puk Pik เนี่ยเพิ่งทำการ ดาวน์โหลดขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ยังไม่มีประวัตินะคะ ส่วน NFT ตรงนี้นะคะ ก็จะมีในเร็วๆนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็เพิ่ง อัปเดต rebrand ระบบขึ้นมาใหม่นะคะ ก็อาจจะมีบางฟังก์ชันนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ แต่ในอนาคตแน่นอนนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัว NFT เพิ่มเข้ามานะคะ ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ คืออะไรนะคะ เราไปกดดูกันนะคะ ก็จะเป็น ตัวกราฟนะคะ แสดงราคาของตัว Algorand นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะพอเรากดมาดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวรับส่งเหรียญนะคะ ก็คือ send ก็คือในส่วนของการส่งเหรียญนะคะ แล้วก็ receive ก็คือในส่วนของตัวรับเหรียญนะคะ หากเราต้องการอยากจะส่งนะคะ กด send ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด I understand นะคะ แล้วก็เลือก asset ของเรานะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการอยากจะโอนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยค่าธรรมเนียมก็อยู่ที่ประมาณ 0.1 Algo ในการเป็นเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมนะคะ ส่วน receive นะคะ เราก็สามารถทำการสแกน QR code นะคะ copy ตรงส่วนนี้นะคะ แล้วก็ส่งไปยังกระเป๋าต้นทางของเรานะคะ เพื่อที่จะได้ส่งเหรียญนะคะ เข้ามาในตัวของตัว Pera Wallet นะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนรูปตัวคนนะคะ รูปนี้นะคะ ก็เป็นอะไรนะคะ เราไปดูกันก็จะเป็นในส่วนของการ add contact นะคะ ซึ่งหากเราต้องการอยากจะ add นะคะ ก็สามารถไปทำการใส่ชื่อนะคะ แล้วก็ add account address เข้ามาในนี้ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวตั้งค่านะคะ เราไปดูกันตรงนี้ รูปฟันเฟืองนะคะ ก็จะเป็นนะคะในส่วนของตัวตั้งตัว security นะคะ แล้วก็ตั้งตัวแจ้งเตือนนะคะ notification ตรงนี้นะคะ แล้วก็ wallet connect section ตรงนี้นะคะ ก็เราสามารถทำการสแกน QR code เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษานะคะ ตรงนี้นะคะยังไม่รองรับภาษาไทยนะคะ ก็จะหลักๆก็จะเป็นตัวของภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ตัว currency ตรงนี้นะคะ เราสามารถเข้ามาทำการเปลี่ยนได้นะคะ ว่าอยากใช้สกุลเงินไหนนะคะ แต่หลักๆที่เราใช้ก็จะเป็นในส่วนของตัว US ดอลลาร์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ธีมนะคะ เราสามารถมาเลือกได้นะคะ ถ้าเป็น default ก็จะเป็นแบบสีขาว dark ก็เป็นแบบสีดำนะคะ light ก็เป็นแบบสีขาวนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆนะคะชอบในโทนสีไหนนะคะ แล้วก็ตรง send feedback อะไรต่างๆนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว support อะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถนะคะเข้าไปลองตั้งค่านะคะ ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ตั้งค่าฟังก์ชันที่เราอยากจะให้มันเป็นในแบบที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเนี่ย ก็หากเราไม่อยากจะใช้งานนะคะ เราก็สามารถกดตัว remove account ตรงนี้ได้นะคะ อย่างตัวอย่างตรงนี้เนี่ยของ Puk Pik เนี่ยเป็นแบบตัวอย่าง test นะคะหากเราไม่ต้องการนะคะ Puk Pik ก็จะกด remove นะคะ แล้วก็มันก็จะมีตัว confirm นะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ หากเรายังต้องการอยากจะอยู่ในหน้าการใช้งานนี้นะคะ ก็กด keep it แต่ว่าหากเราต้องการกด remove ทั้งหมดนะคะ ก็กด Remove ตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็สำหรับตัว remove account นะคะ Puk Pik คิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของหากเราทำการ remove ทั้งหมดนะคะ seed ตัวที่เราจด 24 คำหรือว่า 21 คำเนี่ย อาจจะใช้งานได้หรือไม่ได้นะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยก็จะตั้งมา seed เดียวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้งานปกตินะคะ ก็จะเป็นในส่วนนี้นะคะสำหรับการอัปเดตตัว Pera Algo Wallet นะคะ ก็มีในส่วนของที่เพิ่มเข้ามานะคะ อย่างที่บอกก็จะเป็นในส่วนของตัว NFT ซึ่งในอนาคตนะคะกำลังจะมีให้เราเนี่ยสามารถเก็บ NFT ได้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกนั้นนะคะก็คล้ายๆเดิมนะคะทำให้เราเนี่ยใช้งานสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ในส่วนของตัวอัปเดตนะคะตัว Pera Wallet Algo นะคะ หากใครนะคะยังเป็นเวอร์ชันเดิมนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดอัปเดตในตัว Play Store หรือว่า App Store ของเพื่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลในส่วนนี้มันก็จะเชื่อมลิงก์กันอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใช้ Recovery Seed อันใหม่ก็ได้นะคะ ก็คือมันจะทำการอัปเดตให้เราเลย แล้วก็มาในส่วนของฟังก์ชันของ Pera Wallet เลยนะคะ ก็การอัปเดตก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้ Puk Pik อัปเดตเรื่องไหนนะคะ หรือว่าอยากจะให้เพิ่มเติมในส่วนไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ทางด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ